สวัสดีครับมาพบกับผมเคออสกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็ทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะผมวันนี้นะฮะซื้อรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันผมขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับ ที่อยากขายรถนะผมแล้วก็โทรหาบอกน้องออสพอดีว่ารถที่บ้านคันนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับผมจอดไว้นะครับผมก็อยากจะขาย อยากจะเอาไปซื้อรถคันใหม่ เราไปดูรถก็โอเค สวยงามนะผมสวยสวยเหมือนที่พี่เขาแจ้งไว้นะผมก็ได้ทำการซื้อขายเรียบร้อยนะฮะนี่คือนิสสันคิวนะผมที่เป็นตัวคิว2นะครับ สีดำนะผมสีดำนะเงาเงาเลยผม นี่ซื้อมาแล้วเรียบร้อยผมนี่คือข้อดีในการที่มาขายรถให้กับเคออสกู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมชอบถูกใจตัดสินใจซื้อได้เลยนะผมแล้วก็ไม่มีแห่ไม่มีเช็คที่ไหนนะผมขอให้ผมสวยขอให้รถสวยนะผมขอให้ผมชอบนะแน่นะผมเป็นตัวคิว2นะภายในก็เป็นเบาะผ้านะผมก็โอเคอยู่นะ โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ ใครที่มีรถจอดไว้ไม่ได้ขับนะครับ ต้องการอัพรุ่นหาเงินหมุนธุรกิจติดขัดปัญหา ไม่มีเวลาลงขายนะครับ ไม่อยากวุ่นวายใครมาดูเยอะนะผมโทรหาผมได้ครับ 099 456 2455 นะผม ID Line ก็มีนะ @aod456 ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ